เสร็จแล้วปอก หยิบตั้งแต่ปากก็ลอกกันต่ำมุมกับบอกมันเท15 องศาวัก ลอกกันตั้งแกรกแต่เราจะต้องปอกตอกข้างปอกมีความหนา ใช่มีความหนาสักประมาณไม่เกิน1 เซนติเมตรใช่เพราะฉะนั้นเจียจะติดเปลือก ปอกแกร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 กเหลือแต่เหนียวแต่ดัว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 อยู่ ไม่ฮักไม่ฮัก คนทำไมชี้กันจริงไม่ฮัก เมียทำไมจดทะเบียนไม่ฮัก มันเนียนแนวล่ำนะ ทีนี้ก็เราเดินเข้าไปในลาดนัดเลย แล้วว่าปากชอบน้ำตาลก็อีกวางอยู่บ้าง แล้วพอปากชอบน้ำตาลก็อีกวางอยู่เราทำไอ้แนวล่ำดัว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 แล้วฮักล้นวุ่มลงไปในกระสอบมันไหน ทีนี้เราไปข้อตรวจเจ้าของน้ำตาลข้อตรวจไม่กล้าแนวลำผมอุบาทล้นลงไปในนี้แล้ว ผมมีตื้อแต่มือหยัดแม่มันโดดลงไปเจ๊ก ผมขออนุญาตทำโตตีทำเพื่อเราช่วยน้ำตาลและตอกช่วย แนวน้ำต่อกับชอบน้ำตาลเลยจัดเปรตปีปีปี ผลปรากฏน้ำตาลติดมาโล่เลือปักเสือใจแล้ว ล้อนี่แดกก้องเปื่อนไม่ปักเสือไอ้เปรต ก็ดีไป ทางไอ้ทองทางไอ้โต นี่แบ่งกันเวิร์กมาแล้วเดี๋ยวไม่โตกันปึ๊ด ไม่โตกันจริง หันวันก่อนเตี้ยงกัน ได้ปลาจอนมาตัวไงโต้อีตม ไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตอมไอ้โต้ไอ้แกงตรม แล้วเป็นไงเตี้ยงเตี้ยงไปเตี้ยงมาตำปลาตั้งไว้ ไอ้โต้หนูติ้มเครื่องตั้งไว้แล้วไอ้ตองหนูไอ้ตอมไอ้โต้ไอ้แกงเป็ด แล้วเป็นยังไงเตี้ยงไปเตี้ยงมามาป้ากินผล จอนแต่มาอันตึงเอาไปกับมาร้อย ใช้เครื่องโยเตกูเลย แต่จัดมันป้ากินไก่เลยจัดติ้มเครื่องเป็น ปักกินไอ้ได้แรงออกไปไอ้โต้ก็ ช่วยแต่ไอ้ตองไม่ช่วยเปลือ มึงกันตัวช่วยกูตั้งแต่คบกับมึงช่วยที่สุด ไม่ช่วยได้ ช่วยได้ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว ยกวันหนึ่ง20 คนเนาะไม่ใช่ปักเสียกายก ใจปักข้ออนุญาตจะพอยกลิ้น ยก20แต่งตั้ง20ก็ได้ ทำให้ตรงกับวันจันทร์นั้น ช่วยเพื่อโตมึงกายจากกาประจำกอบกายตอง ไม่ช่วยเพื่อวันของกูได้เบียร์กาตั้งส่วนยาง800ทีนี้กูไปหนังอยู่ที่งานใหญ่หน่อย ไปหนังถึงกินเบียร์ได้สักสองแก้วได้อีเจ้าอันมาพี่กินด้วยสิคะ ทั้งว่าเปลือกว่ากินเลยน้องพี่เลี้ยงตั้งเปทำใจคอย มันบอกกินได้สักสองแก้วได้พี่ พาน้องไปนอนหน่อยสิใช่เมาเลย แล้วช่วยเพื่อพบยิ่งงาม ไม่ช่วยเพื่อพอกูติดหลังมันแรงพี่พาน้องไปนอนหน่อยสิแรงไม่แรงเปล่าป่าว่าบ้ามาตั้งบนกลางกู <laughs> กลางตั้งบนบ้า พี่พาน้องไปนอนหน่อยสิ กูพาเข้าบังกะโลพอไปถึง ใช่ ตอดปลาตอดไอ้บอนปลาคนนู้นหนุ่งปลาคนนู้นบอนนะมาแต่กูตกว่าวเดียวใจโตกระเทยก็ยาว่ากูลาว มึงว่าเพื่อกว่าว้ายประเตืองนี่ว่า แหลนปอนนูแลนได้โยใจ ช่วย กูช่วยว่ามันเลย ใครกู พี่ทองเด้อ ก้าวไปไหนห้างนี่ไปเจอใจเอวรักเส้นก้าวห่างหน่อยไม่ต้องบอกว่าห่างหน่อย ก้าวไปตั้งอีเจอใจเอวอีเจ้าวันยืนอยู่ขวาน้องใจเอวนี่เส้นแต่ไหน ไม่แรงกูช่วยมือพอเห็นช่วยมือเห็นมันไม่แรงเลยกูกอด พอกอดไม่แรงเลยทีนี้กูกลำวาน พอกลำวานเจ้าก็ง้างมาเฮ้า ใส่มากลำวานรัวบุญจ้ะนะอ๋อ รัวบุญเหรอ เสื้อผ้าจอกปลอกมัดเลยว่า300ปรับกู300กูบอกลุงเจ้ากู เด่นนุ้ย มึงโทรบอกโยมคอยที่ว่ากูว่าง โทรไอ้ที่ที่
จากห้างโตไม่รอ
ตายหกแล้ว จีบกลูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้ ได้ตายหกชิงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ติดร่างกัน มาเพื่อกรีดก้าวตายอิดบอดอะไร อุบาท อย่าจีบกู้โยมกังกอก กังกอกในคำว่าแกเรือวินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ อย่าเดือดตาย อย่างมึงอะมึงเกลียดไรขายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โต้ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปี้ได้กันแล้วใช่นุ่นอ้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนอ้อวอนอย่าคนบวช โอ้กันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบไว้ไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่ชูมาเร็วเกินหวาน กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบมันหวานขอน แกงไอ้ร้อยหลกเกียก โลกเครียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันแบดให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ทำจริงนอไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไปอย่างง ไอ้รอบกันนี่ตายรอบกันโขเปรตกูเครียด จริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจอบกินแล้วย่าจอกใหญ่เรื่อยพวกเปรตนี่ พอมันไปเล่ว่าจนพอใครพอไอ้โต ไปเล่ว่าจนหัวแตงกันเลือดออกป้าตุ้ยก้าไปโรคเลือดหัวเย็บตายผ่อน กูถือว่าพอกูตายในการนับปฏิบัติหน้าที่ กูถือว่าหัวเป็นก้องจอบ ก้องจอบก้อยก้องจอบครอบครัวเรา จอบหัว ถ้าน้องถ้าหัวกับนางงามให้กูเหลือกูยอมมาหัว กูเอานางงามมาเนี่ยกูเอานางงามมาเนี่ย แต่ถ้าหัวกับนางงามยืนอยู่ตึงระเบิดลงตึม ก้าหัวกัดไปตั้งอยู่กลางก้านางงามกัดไปตั้งอยู่กลางสู้เอาก้าไหนกับบ้านน่ะ เอาก้าหัวอะไรเงี้ย โอ้ก้าหัวเนี่ย ก็หัวโอ้แต่แม่มึง ใช่ไหมเอาก้านางงามมา เศษ ปี้กันแลกเหลืองแดงกับปากเปียกแจ๊กแจ๊กปากเปียกแสดงว่าในบอกดิบ ให้ร้อยเนี่ยล้ำนะ แต่ถ้าได้เนี่ยล้ำมาถึงนายบอกสักเต่าแก่ง มาถึงตอดอุดได้ต้องบอก
คนรวยอะ
ลูกใหญ่ไหม
รู้ไม่ใหญ่ไปใหญ่ที่ตอนมันหรอก เปลือไปรู้อ๋อถึงพอรู้เป็นลำใหญ่แต่ว่าตอนมันเป็นกล้วยแล้วอ่ะ กล้วยปลิดอ่ะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำใหญ่อะเชื่อ
ร้อยจริงเขา มาต้าน น้อง ยังไม่ใจใกล้ข้าว
ไม่ใจขายข้าวไงดีก็ชอบหลอด ท่านทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผมหาพึ่งครับ
วันนี้หาพึ่งใครอ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งเนี่ยใช่
ขวดอะไรเนี่ยน้ำพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดียมโยขวดหนึ่ง400ว่า
โอ้เพียงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเตือน
ไปบ้านเราพึ่งทำรัง เคยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวพึ่งไรคอย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
น้อเอียง
เห็นว่าพึ่งทำรัง
เดี๋ยวมันพึ่งทำกุยบอพึ่งว่าทำนานแล้ว
บอกกูจัดตายโอ้เราไป เราไปตายแต่ละบ้า มา ทำรัง จัดอ๋อน้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน แม่ค้ามาทางนี้คนกับเรามาสั่งข้าว แม่ค้า ไปไหน โอ้ ไม่เหนื่อยเลยกู นี่แม่ค้า มันทำขายเปื้อนมากินเองมั้ง ว่าไม่ตายแล้ว ไม่ดีแม่ค้า
สวัสดีนะคะ คือที่นี่นะคะ ที่ร้านนี้นะคะ เราบริการนะคะ กับข้าวทุกอย่างเลยนะคะ คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ คือทุกอย่างเลยนะคะ คือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องราวนะ แม่มเสียเส้นมาแล้วมาพบกู แหมแปลกๆ เป็น น้องสาว
ค่ะ
นี่ขายข้าว
ค่ะ ขายข้าวทุกอย่างเลยนะคะ คือไม่ว่าพี่ต้องการกินข้าวอะไรนะคะ ที่นี่เราบริการ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตก นี่แม่มตก อ้อมปันเพื่อเสียเส้นไป แม่มตก ก็ได้ก็มีเบอร์นี้แหละ เวลาผัดข้าวกูลืมควิดตา น้ำมันออกใจหัวได้ตาย ไอ้ร้อย
คือไม่ทราบว่าพี่นี่จะกินข้าวอะไรคะ คือที่นี่นะคะ เรามีกับข้าวบริการทุกประเภททุกชนิดเลยนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ปลื้อแล้วลูกกูเลย พ้นแล้ว มาแรงๆ กูดัง เฮ้ย ติดกูแล้วอ่ะ มัวกลัด โอ้ น้องสาว
ค่ะ มาจากไหนคะ ไม่ทราบว่าพี่มาจากไหนคะ คือที่นี่นะคะ เราบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหน ไม่มีเป็นถุงไม่ได้นะคะ
น้องสาว
ค่ะ
ชื่อไร
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามสกุลไร
หัวแขดค่ะ
อ๋อ น้องยำหัวแขด ร้อย น้องยำหัวแขด
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ได้น้อง
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อเด่นยุ่งน้อง
ยุ่งไหนคะ
ยุ่งหัวเร็ดครับ ชื่อยังให้ได้พบกัน ได้ผัวแล้วไหมน้อง
ได้แล้วค่ะ
มีผัวแล้ว
ค่ะ
ผัวชื่อไร
ชื่อพี่ยึกค่ะ
ยึกไหน
ยึกกลางแดด
ร้อย ชื่อไม่พ้นรุ่งเลยครับ ยำหัวแขดยึกกลางแดด ไอ้ คือร้อยมาเดี๋ยวพบกันพอดีเว้ย ไอ้น้องมีกับข้าวแบบไหนบริการใครมั่ง
โอ้ มีหลายอย่างค่ะ คือไม่ทราบว่าพี่จะกินแบบไหนนะคะ คือเราบริการทีเลยนะคะ คือที่นี่นะคะ อาหารของเรานี่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกอนามัยหมดเลยนะคะ คือจะผ่าน อย. แล้วก็จะมี เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ตายได้กูได้ตาย โอ้ มีอาหารประเภทไหนมั่งน้อง
มีหลายอย่างค่ะ ประเภททอด ประเภทต้ม ประเภทแกง ประเภทผัด มีหมดเลยนะคะ กินแบบไหนคะ
ประเภททอดมีอะไรมั่งอะน้อง
แห่
แห่ ไอ้ยะ ปิดร้านแล้วจริงกู ไอ้ยะ
กินไหมคะ
มันไม่เอา เอาแบบอื่นนะน้องเอาแบบตอนนี้ จะเป็นอาหารป่ามีไหม
โอ้พี่เคยที่บริการเลยนะคะคือเราไปหาของป่ามาโดยเฉพาะเลยนะคะมาจากเขาซอกเราเลยค่ะคือดีนะคะไม่หญิงเลยนะคะ
ก็กูเกลียดเสียงมันเลย มีครบ
มีครบค่ะคือว่าเดี๋ยวไปกินอาหารป่าเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อาหารป่ามีอะไรมั่งอะน้อง
โอ้มีหลายอย่างค่ะพี่จะกินอะไรคะ
มีอะไรมั่ง
อะไรอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไม้ตะเคียนต้มยำไม้เขียมซุปไม้ลุ่มพ่อ โอ้อะไรคะ
ไอ้ทอดกรอบเครื่องเหลือยมาจากเครื่องกัน ไอ้เกี่ยวไม่ออกกู นี่เป็นอาหารเขา ได้ประเภทต้มประเภทอาหารป่าประเภทแกงประเภทยำ
ค่ะประเภทยำก็มีพี่จะกินยำอะไรคะ มียำอะไรยำนะคะ
มียำอะไรมั่งน้อง
มีหลายยำค่ะไม่ว่าจะเป็นยำเหลวเคล็ด
ยำเหลวเคล็ด
ยำหน้าเคล็ดก็มีนะคะ ยำคะน้าเคล็ดค่ะ
กีดมึงยำคะน้าเคล็ดนั้น
ไม่ใช่ว่าพี่อยากกินยำอะไรคะ
พี่อยากยำคนเท็ดนี่เนาะ มีไหมยำคนเท็ดอ่ะ มีไหมยำคนเท็ด
เสียใจค่ะวันนี้หุ่นเส้นมดค่ะ
ไม่ปักได้เด็กกู
คงตื่นนั้นฉันอยู่ในยำ เลยนะ ก็อย่างนักหน้าพอเปิดเครื่องติดไม่ยึด ไอ้โล หา ใครอะอยู่ หา อยู่วัดอยู่วัด ฮะ หาอ๋อ คอยน้อยอ่ะ อ๋ออ๋อไหนห้างอ๋อเพื่อโยม บุญปลา อ๋อทำไรอ๋อตรวจสอบ แล้วก็ตายแล้วโยมอ๋อ ไม่ตายเลยแกบุญไปน้อย ฮะ ตายแล้ว กำแรดีกว่าที่ ถ้ารวมยังไม่ตาย
แต่หน้าแหละปืนนำเข้าหน้าปืนนำเข้าหน้าเปิดตำเตือตำเตืออะไรก็วันข้าวพอวันข้าวเด็กๆกันจะงานต้นกล้าหาต้นกล้าแล้วดำหน้า
พอดำนาแล้ว
ดำหน้าเลยรอข้าวออกรวง
ว่านั่นแหละเจอกูไกลๆร่วงข้าวไกลๆร่วงข้าว
เจอปีเลี้ยง
เจอปี ไม่ใช่ คือไม่ใจปีเลี้ยงมึงเคยทำนา
เคยตั้มกับ
เวลาข้าวทุกตำเปลือ
ตดปลัก
ตดปลัก โค้งแล้วจากแม่เนี่ยนะ คือข้าวสุกในนา ทำเพื่อข้าวสุกในนานั่น
สุกในนา พ่อเก็บ
เก็บข้าวสมัยก่อนไม่มีรถตัดข้าวฮะ นึกแลดี นะฮะ ครับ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 ผมครับครับ เก็บข้าวในนาในการเก็บข้าวนี่ก็เก็บกับได้ สมัยก่อน
เก็บกับแกเก็บกับแก
ฮะเก็บกับแกต้องทำไมแกทำหรือ
ไม่แกเก็บแต่กู
เก็บ ใช่
หน้าแกหน้ากูยัดได้แกมา
ปนี้ตะเบา
ปรีแล้ว
คือไงนี่เจอคูมึงนึกไงดีแต่ ข้าวมันมึงเคยเห็นไหมรวงข้าว
เคยเห็นครับ
รวงข้าวมันสีอะไร
สีเหลือง
อย่างเหลืองอยู่เลย ยัดแม่ไม่บางบัวหลวง อิมเป็กมันต้องอะไรหน้าจุฬาตาดีแต่งตายห้อง มันแก่ลิ้นมึงนี่เจอคูน เฮ้
เรื่อง
คือวันนี้แต่เจอคูนนะข้าวมันรวงที่ไร
สีเหลือง
มันเรื่องเลยน้องบ่าวแต่ว่าพอแคบแล้วแคบแล้วมันคือแคบแล้วหนวดแล้วที่ไร
ของคำที่หลงที่หน่วยอะไรหลวง ที่ปรือหลงจัก
ไม่แล้วแกเจอคูนได้โรมาแล้ว มึงไงจะภาพต่อกะลาตะเล่นในหลุงในโรเจอคูอ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เขาอีหลอดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องบ่าว
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีจุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสถ์ตำโบสถ์ก็คว้างไอ้ไร
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างลูกนิมิตก็ปิดได้ปิดได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนโอเบียเลยมา ไม่เจอไรวะ เจนบอกให้จัดมา คือบอกให้จัด เราพอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองเข้าใจไหมการทำงานนั่นบอกให้จัด มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องบ่าว เจอกูนี่เจอง่ายที่สุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแหวน เจอกูแบบนั้นเจอกูปิติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ว่าอย่าดุม
เออ ใช่ใช่
ไม่จำเรื่องซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแหวนแต่ก็ตำแหวนก็ได้ตำแหวนอ่ะ
พ่อแปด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่แปดแก่แก่แปดแก่แก่แปด
แก่แก่แปดปลาจวบ
ปลาจวบ ที่ตึงจุ่มปอนแล้วมัน ตาย